สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ MC-Hero ครับ วันนี้จะมานำเสนอ mod ระเบิด นี่ครับ ดูนะครับ ดู mod นี้ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูระเบิด mod นี้แบบว่าจะเพิ่มระเบิดของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่ครับ ดูครับ อันนี้เป็น missile โอ้โห สุดยอดครับ แรงโคตรๆนั่นนะครับ เดี๋ยวจะเอา อ่ะ เอาระเบิด ระเบิดเหยียบแล้วปิวดีฟ่าครับ อ่ะ ลองดูนะครับ เอ้า ปุ้ม นะครับ พอเราเหยียบทีลูกธนูก็พุ่งมาครับ ตายครับ ลองไปหาที่ นี่ครับ เนี่ย เนี่ย ลูกธนูเนี่ย พอเราเหยียบมันมันก็จะมีลูกธนูพุ่งมา อันนี้ ต่อไปเป็นระเบิดทางตรงนะครับ อ่าพนักงานพนักงานขอเคลียร์
แล้วทำไมไม่ใช้ระเบิดทางอ้อมครับ
นะครับ ขอเคลียร์ของเก่าหน่อย ไหนวะ นี่นี่ เอ้ย เอาออกมาไกลๆหน่อย เดี๋ยวระเบิดหมด เอ้ย อ่า นี่นี่นี่ โอ้
แล้วต่อไปมาลองระเบิดทางตรงนะครับ
เออ มาลองระเบิดทางตรง ดูครับ สอง ก็อยู่ ไอ้พวกมอดระเบิดนี้อยู่ในลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์เดิมนะครับ เดี๋ยวโพสต์ไปให้ก็ได้ ถ้าใครยังไม่เจอดูครับ ดูนะ ปุ้ม เชี่ย เอาเอา นู่นครับ ทางตรง เป็นไงครับ ความรุนแรง อ่า ต่อมาหาที่ใหม่ หาที่ใหม่ ตัวนี้มันเละแล้ว นี่ นี่ อีกด้านหนึ่ง เมื่อกี้ที่มันโดนนี่คือ เมื่อกี้ที่กลายเป็นกระจก พอเราฟาร์มร้อนมันโดนไง โดนทรายมันเลยกลายเป็นกระจกนะครับ ต่อไปลองระเบิดสีเหลือง อันนี้แทมไทม์บอม ลาวาบอม ลองแล้ว ลาวา เอ้ย ลาวาบอม ยัง ลองทีละชนิดดีกว่า ทีละ ลูก ลูกละที่ อ่ะ
ลองซีโฟ
อันนี้ลองซีโฟนะครับ ปิ้ว ชิบหาย เอ้า เหี้ย ลืมเปิด game mode แล้ว โอ้ย เกือบ ครับ
นี่แล้วมาลองสีเหลืองกันด้วยครับ
อันนี้ก็แล เฮ้ย
สีเหลืองนี่เกิดจะเป็น
นี่ครับ อันนี้สีเขียว จะบอกอะไรให้นะครับ ถ้าใจไม่ถึงอย่าคิดจะจุด นะครับ ลองดูนะครับ ใจ จำคำพูดนี้ ใจไม่ถึงอย่าจุดเชียว เอาแล้ว ถ้าจุดนี้ต้องหาที่ ต้องหาที่หลบแบบว่าไกล ไกลโคตรๆนะ อยู่ใกล้นี่โหสุดยอด แหลก นี่ครับ เนี่ย บินสูงขนาดนี้แม่งแหลก อืม รอครับ รอก่อน เฮ้ย อ่า มาดูกันครับ ดูความรุนแรงของระเบิดลูกนี้ ผมบอกแล้วนะครับ ใจไม่ถึงอย่าจุดเชียว ดูครับ ดู เป็นไงครับ อึ้งไหม นี่ครับ ใจไม่ถึงชาจุด มิสไซล์ก็แรงขนาดนี้นะครับ อืม ต่อไปก็เป็นระเบิดอะไรดีวะ อ๋อ พลุ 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 ระเบิดพลุ เออ ลองดูความเสียหายนี้ก่อน เป็นไงล่ะ และโคตรโคตรจุด เซต อ่ะ เป็นไง โหย สุดยอดครับ ความรุนแรง อภินิหา
เจอ
ตอนแรกผมไม่รู้ ผมลงครั้งแรกสร้างบ้านไว้จุด จุดใกล้บ้าน โอ้ บ้านหายเลย อืม ต่อไปก็เป็นระเบิด ระเบิดเวลา อ่ะ ต่อไปเป็นระเบิดเวลานะครับ โอ้ สุดยอด นี่ครับ ระเบิดเวลา ระเบิดเวลานี่ก็แรงนะ แต่สีเขียวนี่ โอ้โห กินขาด อ่ะ ตั้ง เอ้ย ไม่ใช่ ตั้งเวลา นี่ครับ ตั้ง เอาสิบวิพอ อ่ะ แล้วก็บินหนีมา เอา นับเวลา ปุ้ม หนึ่ง เรียบร้อย เนี่ย มันเป็นระเบิดสี่เหลี่ยมอะ ต่อไปเป็นระเบิดพลุ อันไหนวะ พลุ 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 ระเบิดพลุอยู่ไหน
อ๋อระเบิดกระจาย
ต่อไประเบิดพลุนะครับอันนี้
กระจาย
อันนี้ระเบิดกระจายเวลา เวลาจุดทีก็จะกระจายไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้ไอ้
ดูนะครับ
ไอ้ไอ้เหี้ยตั้งมันไล่ตีกู
นี่ครับนี่ระเบิดกระจาย
ดีนะ ดีนะกูล็อกบ้านก่อน แล้วมันก็เอาที่ขุดกูไป
นี่เจ้านี่
เอา
เจ้า
เอากล้องขากูไป
นี่ครับ
เอาเกือบทุกอย่างถ่านหินก็เอากูไป
นี่ครับ รุนแรงมาก
เอาเกือบหมดอ่ะ
ต่อไปก็เป็น
มันให้คืนมาก็ไม่ครบ
ไหนวะพลุอันนี้นะมั้ง ต้องเป็นพลุ ลองดู
ให้คืนมา
พลุนี่เราต้องปรับเป็น ต้องจุดตอนคืนนะ โห สุดยอดสวยมาก
ผู้สีดำ
นี่ครับ อันนี้นะครับ ดูนะครับ น่าจะใช่ เอ้ย อันนี้ลาวาไม่ใช่ว่ะ อ่ะ ลองดูระเบิดลาวาก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ใช้ไปหมดแล้ว เหลือ อ่ะ บอม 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 ลืมบอม อืม อืม อันนี้ระเบิด อันต่อไป นี่ นี่ บอม นี่ อยู่ไหนวะ อ่ะ ดูครับ อันนี้ระเบิดลาวา อ่ะ พอเราจุด อืม น้ำพลาเลย ปุ้ม นี่ ลาวาไหลมาเต็ม อันนี้ก็ที่ถืออยู่หลายๆสีนี่ระเบิดฟันหมดเลยครับ ลองดู อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ระเบิดแบบว่าปาแล้วแม่งระเบิด แจ๋วนี่แจ๋ว